สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Cindy xxl กลับมาอีกแล้ว และเราก็มีคุณจอยนะคะขาเดิมเจ้าประจำกับคุณแนทเจ้าเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราทั้ง 3 คนจะไป โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะคะ ซึ่งเราทั้ง 3 คนไม่ได้มีใครเจ็บป่วยอะไรนะคะ แต่ว่าเราจะไปบริจาค hand gel ค่ะ Freya hand gel นะคะ ให้กับโรงพยาบาลสนามที่กำลังจะเปิดใหม่ที่บางมด ซึ่งตอนนี้นะคะ สถานการณ์covid 19 นะคะ มันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยคิดว่า อะไรที่เราช่วยได้นะคะ เราก็พยายามจะช่วยให้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้ค่ะโรงพยาบาลสนามที่บางมดที่กำลังจะเปิดเนี่ยมีเตียงมากถึง 400 เตียง บริจาคเท่าไหร่ก็ไม่พอขอเชิญชวนทุกคนนะคะ
In 300 meters,
สามารถ นำมาบริจาค ได้เรื่อยๆเลยนะคะ
slight left.
และเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศตอนบริจาคเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนมาอยู่ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ซึ่งอยู่แถวบางพลีแล้วก็เราสองคนมาที่นี่เพื่อที่จะบริจาค hand gel ให้กับ มูลนิธินะคะ รถของเรามาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ นำ hand gel ที่เราบริจาควันนี้ค่ะ ทั้งหมด 500 ลิตรนะคะ บริจาคให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูเลย อันนี้คือวิธีการและขั้นตอนนะคะกรณีที่จำเป็นต้องเก็บศพนะคะผู้ป่วย
ใช่ครับ ใช่ครับ และอันนี้ก็เป็นทรัพยากร
covid -19 นะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องดูว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ
ต้องใช้หมดเลยครับ
ซึ่งแบบ
แล้วลังพวกนี้พอใช้เสร็จแล้วทิ้งหมดเลยครับ
ใช้เยอะมากๆ อันนี้คือ1กล่องต่อหนึ่งศพ
ตอนหนึ่งศพครับ ผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ เนี่ยครับ ก็จะมีเรียงทั้ง
โห
face shield มีทั้งอะไรเงี้ยอุปกรณ์ป้องกันหมดทั้งหมดเลย
เยอะมากจริงๆ
ครับ มูลค่าลังก็ประมาณเกือบ10,000 บาท
หนึ่งลังเหรอคะ โอ้โห อันนี้ที่ขาดเหลือจริงๆของมูลนิธิคืออะไรคะ
แต่ตอนนี้ที่ ขาดจริงๆเลยคือแอลกอฮอล์
ขาดแอลกอฮอล์ได้ค่ะ
เพราะว่าวันหนึ่งใช้เกือบ100 ลิตร
ค่ะ วันหนึ่งมูลนิธิรับผู้ป่วยกี่ท่านคะ
แต่ละวันก็จะไม่เท่ากันอะนะคะจะประมาณ
ค่ะ
50 รายขึ้นไป
50 รายขึ้นไป เยอะมากจริงๆเลยนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะซินดี้อยู่ที่เพจคลองเตยดีจังนะคะ ที่นี่นะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการทำเป็นครัวกลางนะคะ ในการที่จะทำอาหารเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับผู้ติดเชื้อนะคะ ทั้งผู้ติดเชื้อที่ อยู่ในชุมชน แล้วก็ผู้ติดเชื้อด้านนอกด้วยนะคะ รวมถึงบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวด้วย ที่นี่นะคะเป็นครัวกลางในการแจกอาหาร3มื้อเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แจกอาหารให้เขานะคะ เขาจะเดินออกมา แล้วก็อาจจะทำให้มีการแพร่กระจายเชื้อได้นะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ทั้งรถนะคะ แล้วก็ไรเดอร์ทั้งหลายนะคะ จะมารับอาหารที่ ผู้มีจิตศรัทธานะคะ บริจาคแล้วก็นำไปส่งให้กับ บ้านหรือว่าห้องที่ผู้ติดเชื้ออยู่นะคะ ซึ่งจะทำให้เขาต่อชีวิตไปได้ในแต่ละมื้อเลยค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับ Cindy XXL นะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่คลองเตยดีจังค่ะ
ครับ
อันนี้คือคุณนินจานะคะผู้ดูแลคลองเตยดีจังค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับผม
เล่าให้ซินดี้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าช่วงนี้เราสถานการณ์ของเราเป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์ตอนนี้ใช่ไหมครับ บอกเลยว่ายังน่าเป็นห่วงมากๆ เพราะตอนนี้เนี่ยมันเกิดการ ระบาดหนักกว่าเดิมในรอบแรกอะครับ ในต้นปีที่ผ่านมาเลยครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมเราเองก็กำลังกระจายความช่วยเหลือไปทุกๆที่ ตอนนี้กระจายไปทั่วกรุงเทพไม่ได้ดูแค่ในพื้นที่คลองเตยแล้วครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทราบข่าวครับเรากำลังทำระบบ Home Isolation
ค่ะ
ซึ่งทีมเราก็เป็นหนึ่งในเป็นส่วนหนึ่งที่กำลังทำระบบนี้อยู่ โดยการส่งความช่วยเหลือทั้งถุงยังชีพด้านหลังครับ
อืม ค่ะ
ทั้งยาเครื่องวัดออกซิเจนที่เราพอจะมี
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปช่วยเหลือตามที่เขาร้องขอมาในทั่วกรุงเทพเลยครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ทรัพยากรที่มีเพียงพอไหมคะ
บอกเลยว่าเราต้องการอีกจำนวนมากครับ เพราะว่าตัวเลขมันพุ่ง
ค่ะ เท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหมคะ
เท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะตัวเลขมันเราแข่งกับตัวเลขที่คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นในทุกวันนะครับใช่
ค่ะ มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเห็นบอกว่าตอนนี้เป็นหลักพัน
มากขึ้นทุกวัน ใช่ครับ ใช่ แล้วก็เยอะ น่าจะยังไม่หยุดง่ายๆด้วย
ได้ค่ะแล้วตอนนี้อะไรที่รู้สึกว่าสำคัญมากๆเลยคะ
ตอนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับเป็นยารักษาตามอาการเลยครับยาแก้ไอยาพารา
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเด็กและผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็จะมีเกลือแร่แก้ท้องเสียครับเพราะผู้ป่วยบางคนมีการท้องเสียด้วย
ค่ะ ยังขาดมากๆเลย
ใช่แล้วก็จะมีเครื่องวัดออกซิเจนครับปลายนิ้วแล้วก็มีประหลอดวัดไข้แล้วก็จะมีอุปกรณ์สำหรับแพทย์ครับเพื่อ
ค่ะ
face shield ชุด PPE แมสเจลแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยพวกนี้ต้องการเยอะมาก
สำหรับอาสาที่เข้าไปช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ได้เลยค่ะแล้วอยากจะฝากอะไรไปกับผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายไหมคะ
ครับก็ยินดีครับก็ถ้าหากว่าใครที่กำลังมีเหลือกำลังที่จะช่วยกันนะครับก็อยากจะ
มีกำลังพอใช่ไหมคะในตอนนี้
ใช่มีกำลังพอจะช่วยกันก็ฝากทุกคนด้วยครับ
นี้ซินดี้ขอลาไปก่อนนะคะลาไปด้วยภาพพลังมดที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ พลังมดตัวเล็กๆอย่างเรานะคะจะสร้างเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้ขอให้ทุกคนออกมาเป็นพลังมดด้วยกันนะคะบ๊ายบาย